พิธีมหาเทวาพุทธาภิเษก พระปิดตาพังพะกาฬรุ่นไร้พ่ายแพ้ไม่เป็น ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณหลวงพ่ออติโชติณวัดพุทธไทยสวรรค์
ปิดตาพังพะกาฬไร้พ่ายเนี่ย
ไร้พ่าย
ประวัติของท่านประวัติของท่านไม่เคยแพ้ใคร
อันนี้อันนี้มาจากอะไรเอ่ย เพื่อให้เป็นกำลังใจเขาคือเอานะเอาหน่าไหนๆไปสู้รบกับชีวิตแล้วขอให้ไม่แพ้ไม่เป็นไร้พ่ายซะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่สุขภาพของการเงิน
ใช่
สุขภาพของธุรกิจสุขภาพของอะไรหลายๆอย่างมันก็เรียกสุขภาพเหมือนกัน
ฮะ แล้ววันนี้เห็นว่าได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปด้วยที่มาปกจิตในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สมเด็จธงชัยหลวงหลวงปู่ยูนหลวงปู่สมานหลวงปู่จืออาจารย์สูตรวัดในเตา
ครับ
แล้วก็หลวงธรรมนูญ
ครับหลวงพ่อคูณด้วย
หลวงพ่อคูณครับ
จัดสร้างโดยป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดัง เนื้อผงพุทธคุณร้อยแปด มวลสารสุดเข้มขลัง ชนวนมวลสารชุดเบญจภาคีจากมาดามเดียนักสะสมพระชื่อดัง
เป็นมงคลโภคทรัพย์แคล้วคลาดปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานอยู่ที่แรงอธิษฐานของแต่ละคนแล้วบรรจุมวลสารมาดามเดียเนี่ยให้มวลสารชุดเบญจภาคีมาเนี่ยชุดเป็นร้อยล้านอ่ะเรามาบรรจุไว้หลังเหรียญรุ่นไหลพ่ายแพ้ไม่เป็น
โอ้ ครับ อยู่ในเหรียญนี้เลยวัดท่าสะแบงนี่ได้เท่าไหร่ก็ถวายหลวง
ยอดนะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นถวายหมดเลย
พ่อหมดเลย แล้วถวายไปแล้วด้วยห้าสิบกว่าล้านแล้วกฐินนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตั้งใจทำสิ่งที่ดีวัตถุมงคลที่ดีและวัตถุประสงค์ดี
ใช่ค่ะ
อ่า
ช่วยแบ่งเบาภาระหลวงพ่อแล้วก็เอาไปช่วยเหลือชุมชน
ค่ะ หลวงพ่อดูแล อ่า โรงเรียนแล้วก็วัดรอบข้างในจังหวัดอยุธยาค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
ๆ เวลาเดียทำบุญน่ะ นอกจากทำกับวัดแล้ว เดียยังเน้นเรื่องที่ว่า เอ่อ วัดและสังคมได้ไหม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสั่งจองวัตถุมงคลเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะได้ร่วมกฐินใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกสามเดือน
ใช่ค่ะ ใช
อ่า
่
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์ครับแล้วก็ได้รับความเมตตานะฮะจากหลวงพ่ออติโชติหลวงพ่อ
ครับผม นมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับ
ครับ นี่วันนี้ตื่นเต้นมากนะฮะเพราะว่าถ้าหลายท่านได้ติดตามเรื่องของเหรียญจตุคามรามเทพ
นี่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราพูดถึง original เลยเนี่ยก็คือนครศรีธรรมราช
ถูกครับ
แต่ถ้าวันนี้พูดถึง ปาฏิหาริย์เหนือดวงต้องที่ไหน
วัดพุทธไทยสวรรค์ฮะ
นั่นแหละนะฮะเป็นสุดยอดเหรียญที่ใครๆอยากจะอยากจะเก็บอยากจะสะสมมากๆปกติเนี่ยก็บอกว่าหลวงพ่อท่านไม่ค่อยให้สัมภาษณ์
และถือว่า ใช่ครับ
เป็นโอกาสยากมากเลย
ถูกครับวันนี้เราก็ประกบเลยนะฮะ
วันนี้ได้รับความเมตตามากครับผมพูดถึงการพุทธาภิเษกในวันนี้ดีกว่านะครับผมเป็นรุ่นเหรียญที่เรียกว่า
ครับ ครับ ไร้พ่าย
ไร้พ่าย
แพ้ไม่เป็นทำไมวัตถุมงคลของวัดพุทธไทยสวรรค์ถึงชื่อรุ่นที่แบบแบบเนี้ยไร้พ่ายแพ้ไม่เป็นเศรษฐีเหนือดวงเหนือดวง
เหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะสามารถได้ไม่สามารถได้รางวัลกับวัดได้แต่วัดได้ได้
ครับ
อืม
โดยที่ผ่านคณะกรรมการทั้งหมดถึงได้ทำเหรียญเหนือดวงนี้เพื่อยินดีกับหลวงปู่
ครับ
ไปหรือ
และและรุ่น
ครับ
อะไรประมาณ
เหนือดวงนี้แหละครับที่ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์แล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าหลายคนที่บอกว่าเก็บไว้แล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆเหนือดวงจริง
ถูกครับ พี่ริวครับขอโทษนะฮะ
ครับ
ๆอย่าขิง โอ้ย
เป็นพระองค์แรกที่ผมแขวนนะครับ
เนื้ออะไร
เนื้อตะกั่วครับ
โธ่ฉันมีเนื้อเงิน
อุ้ย
แต่ฉันไม่เอามา
แต่ไม่แขวนเนี่ยไม่ไม่ว่ากันเออ
ไม่ได้แขวนไม่ได้เอามาวันนี้อ่า
นี่นะ นี่นี่นี่
นี่
และชีวิตจะจะพลิกผันไปจริงๆนี่นะฮะ
ครับแล้วคำว่าเหนือดวงของของทางวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยก็กลายเป็นก็กลายเป็นต้นตำรับของอีกหลายๆเหรียญเลยนะที่ใช้คำว่าเหนือดวงเพราะชื่อดีมาก
ใช่ครับ
อนุโมทนากับทุกวัดกับทุกผู้ที่สร้างถวายวัดเพื่อสาธารณประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้วัดมีปัจจัยไปบูรณะ
ครับ
ไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ใช่ครับท่านครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่
มาถึงรุ่น ปิดตาพังพระคารไร้พ่ายเนี่ย
ไร้พ่าย
ประวัติของท่าน
อันนี้อันนี้มาจากอะไรเอ่ย
ประวัติของท่านไม่เคยแพ้ใคร
โอ
ไม่เคย้แพ้ใครแล้วก็ท่านท่านมีบุญญาธิการตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่แรกเกิดมาแล้วสามารถกอบกู้แผ่นดินก็เหมือนสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
ครับ
กอบกู้แผ่นดินแต่ท่านกอบกู้ทางนู้นซึ่งเคยเสียให้กับชวามาแล้วท่านก็เอาคืนมา
ครับ ครับ ครับ
ให้เป็นอิสระอะไรเงี้ยแล้วตั้งแต่นั้นท่านก็ไม่เคยแพ้ใครเลย
โอ
อืม
ครับ
้ก็เลยกลายเป็นชื่อรุ่นของรุ่นนี้ก็คือปิดตาพังพระกาฬ
ใช่ครับ ครับ
ไร้พ่าย
ครับ
แพ้ไม่เป็น
ใช่
ใช่
พิธีมหาเทวาพุทธาภิเษก พระปิดตาพังพะกาฬรุ่นไร้พ่ายแพ้ไม่เป็น ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณหลวงพ่ออติโชติ
ขอให้ท่านทั้งหลายที่ร่วมอยู่ในมณฑลสถานพิธีการจงได้รับแต่ความเป็นมงคลและความเจริญรุ่งเรืองสวัสดิผลไปตลอดกาลด้วยเถิด
แล้ววันนี้ฤกษ์ในวันนี้นะผมว่าเป็นฤกษ์ที่ดีด้วยเป็นวันครูด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเป็นวันครูด้วยเป็นวันธงชัยด้วย
ครับ
อ่าเป็นอธิบดีด้วยแล้วก็เอามารวมกันซึ่งเราได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์เพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนที่นำไป
ครับ
ครับ
สักการะบูชาอะไรประมาณนั้น
แล้ววันนี้เห็นว่าได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปด้วยที่มาปกจิตในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สมเด็จธงชัยหลวงหลวงปู่ยูนหลวงปู่สมานหลวงปู่จืออาจารย์สูตรวัดในเตา
ครับ
แล้วก็หลวงธรรมนูญ
ครับหลวงพ่อคูณด้วย
อ่า หลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณ
นะฮะโอ้เนี่ย
ในช่วงเวลาเนี้ยเรารู้ๆกันอยู่แหละว่าหลายคนก็อาจจะเจอปัญหาเจอเศรษฐกิจเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าบ้านเมืองไม่ดี ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคลทางด้านจิตใจ
ใช่ครับ
เพื่อให้เป็นกำลังใจเขาคือเอาหน่าไหนๆไปสู้รบกับชีวิตแล้วก็ขอให้ไม่ขอให้ไม่แพ้ไม่เป็นไร้พ่ายซะ
ใช่ครับ ใช่ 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 ใช่ใช่
โอ้
อืม
นะ
โหความหมายดีมาก
เขา
ใช่
คำว่าสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะสุขภาพร่างกายสุขภาพของการเงิน
ใช่
สุขภาพของธุรกิจแล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือสัจจะถ้าท่านพูดอะไรสัญญาอะไรกับท่านลงไปเนี่ยอธิษฐานลงไปเนี่ยอย่าผิดคำพูด
สำคัญ
ครับ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ยังไม่เกิดผลอะไรให้ถอนออก
อ่
ครับ
อ่าให้ถอนเลยลูกศิษย์เราเองนี่แหละบนบานท่านว่าจะถวายอันนี้เสร็จแล้วพอได้เสร็จแล้วก็บอกถ้าถวายอันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมเดี๋ยวถวายเป็นอย่างนี้แทนสุดท้ายก็
า
ไม่เหลือไม่เหลือครับ
แย่เลย
อืม
ทำอะไรต้องมีสัจจะต่อองค์พ่อไม่ใช่ว่าพอได้แล้วเอ้ยไม่เอาฉันยังไม่พร้อมบ่ายเบี่ยงไปก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
คุณพังเลยนะ
สัจจะกับองค์ท่านไหมสัจจะกับบุญกุศลที่ท่านทำไหมท่านมีศีลกับตัวท่านไหมท่านมีศีลกับองค์พ่อหรือเปล่า
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านสามารถทำพวกนี้ได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยแล้วท่านมั่นแค่ไหน
ในเหรียญพังพระกาฬรุ่นไร้พ่ายรุ่นนี้ท่านได้แฝงอะไรที่เป็นมงคลอยู่ในเหรียญบ้างครับ
มันคล้ายๆฮวงจุ้ยท่านท่านมีความรู้ของท่านอยู่แล้วใช่ไหมก็ตำแหน่งฮวงจุ้ยก็ดีหรืออะไรก็ได้ตำแหน่งที่ตัวเองไปนั่งเนี่ยให้มันเกิดมงคลให้ตัวเองเป็นแกนเสมอเป็นจุดศูนย์กลางเสมอในการที่จะรวม
อ่าครับ
ทุกทุกตำแหน่งมันต้องมีหัวใจ
พระอาจารย์พูดไม่ผิดเลยนะฮะ
ครับ
คนเราบางทีเนี่ยเราคิดว่าเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ดูเลยว่าเราสร้างกุศลมาหรือเปล่า
ใช่ อ่าถูกครับถูกครับ
ถูกครับ
เรารักษาศีลได้หรือเปล่าเรารักษาสัจจะในสิ่งที่เรามาขอพรได้หรือเปล่าบางคนก็เอาแต่โทษว่าทำไมขอแล้วไม่ได้ไม่
อ่า
อา
ได้ไม่มาดีกว่าอุ้ยองค์พ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เราลืมดูตัวเองด้วยว่าเรามีมีพื้นฐานบุญไหมมีฐานปัจจัยไหมเราสร้างสมมาไหมถ้าไม่มีก็ไม่ได้
จัดสร้างโดยป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดัง
เจ้าภาพใหญ่ๆโอ้โห
เออ ครับ
พี่ป๋องเหรียญรุ่นนี้ เป็นไงฮะสุดยอด
นะ แบบก็จากพ่อโชติแหละเป็นคน
เออ
ออกแบบไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าพังประการน่ะไม่มีรูปแบบกลีบบัวทรงกลีบบัวแบบนี้ คือท่านทรงอยู่ในดอกกลีบบัวกลีบบัวมันก็เกี่ยวกับศาสนา
ครับ อ่า
แล้วปิดตาพังประการเนี่ยประวัติเนี่ยซึ่งครองเมืองโดยที่ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครชื่อรุ่นเนี่ยพ่อโชติเป็นคนตั้งไหลพ่ายแพ้ไม่เป็นพิธีก็อย่างที่เห็นแล้วการสร้างทุกอย่างมีขั้นตอนหมด
อ่า ครับ รายละเอียดเยอะ
ละเอียดมาก
การจับนี่ถือว่าครบถ้วนตามตำรับตำราเลยครับนี่คือลักษณะของเหรียญก็คือว่าเป็นทรงกลีบบัว
ครบ กลีบบัว
แล้วก็องค์พ่อนั่งอยู่
อ่าพ่อปิดตาพังประการ
ในกลีบบัวแล้วด้านหลังของเหรียญ
ด้านหลังก็มีราหูแล้วดวงนี้ก็พ่อโชติเป็นคนเขียนมียันมงคลครอบจักรวาลแล้วก็มียันโภคทรัพย์นะฮะแล้วก็มียันพ่อกับแม่อีกใช่ไหม
โอ้โห
นะเพราะว่าทุกเหรียญจะมีพ่อแม่หมดแล้วแต่จะอยู่ข้างหน้าข้างหลังเพราะพ่อเนี่ยไม่ให้ขาดคำว่าพ่อแม่สุริยันจันทราก็เหมือนกับพ่อกับแม่เหมือนกัน
ครับ
ดวงจันทร์
กับพระอาทิตย์
ดวงจันทร์กับพระอาทิตย์
อ่าต้องอยู่คู่กัน
เพราะฉะนั้น ในเหรียญนี้มีความหมายที่รวมแล้วลงตัวทุกอย่างเป็นมงคลโภคทรัพย์แคล้วคลาดปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานบรรจุมวลสารอะไรเนี่ยโดยมาดามเดียเนี่ยให้มวลสารชุดเบญจภาคีมาเนี่ย
โอ้โห
ลองคิดดูดิคนที่ไม่ไม่มีสามารถที่จะต้องไปเช่าชุดเบญจภาคีชุดเป็นร้อยล้านอ่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ เรามาบรรจุไว้หลังเหรียญรุ่นไหลพ่ายแพ้ไม่เป็น
อยู่ในเหรียญนี้เลยแจกกี่เหรียญนะวันนี้
ชัดเจน แจกวันนี้น่าจะมีประมาณร่วม สามพัน เหรียญ
โอ้
เนื้อผงพุทธคุณร้อยแปด มวลสารสุดเข้มขลัง ชนวนมวลสารชุดเบญจภาคีจากมาดามเดียนักสะสมพระชื่อดัง
ครั้งนี้ที่จัดสร้างเหรียญองค์พ่อเนี่ยซึ่งตรงกับกฐิน
ใช่ค่ะ วัตถุมงคลในรุ่นนี้ถ้าเอ่อขายหรือว่าปล่อยเช่าได้เท่าไหร่
ครับ
เราก็จะเอากำไรทั้งหมดยกเป็นให้วัดหมดเลยก็คืองานกฐินค่ะ
เอาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
สุดยอดนะ
วัดท่าสะแบงนี่ได้เท่าไหร่ก็ถวายหลวง
ใช่ค่ะ
อันนั้นถวายหมดเลย
พ่อหมดเลย แล้วถวายไปแล้วด้วยห้าสิบกว่าล้าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ วัดนี้ก็ถวายอีกแล้วกฐินนี้
ค่ะ
ก็คือตั้งใจทำสิ่งที่ดีวัตถุมงคลที่ดีและวัตถุประสงค์ดี
ใช่ค่ะ
อา
ช่วยแบ่งเบาภาระหลวงพ่อแล้วก็เอาไปช่วยเหลือชุมชน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นี่คือสิ่งที่มาดามเห็นหลวงพ่อทำก็เลยเข้ามาสนับสนุน
ใช่ค่ะ
แล้วกฐินนี้
ค่ะ
ก็คือตั้งใจทำสิ่งที่ดีวัตถุมงคลที่ดีและวัตถุประสงค์ดี
ใช่ค่ะ
อา
ช่วยแบ่งเบาภาระหลวงพ่อแล้วก็เอาไปช่วยเหลือชุมชน
ค่ะ หลวงพ่อดูแล อ่าโรงเรียนแล้วก็วัดรอบข้างในจังหวัดอยุธยาค่อนข้างเยอะมากๆ
ครับ
เวลาเดียทำบุญน่ะนอกจากทำกับวัดแล้วเดียยังเน้นเรื่องที่ว่าเอ่อวัดและสังคมได้ไหม
ชื่อรุ่นก็ดี
ครับ
อ่าใครได้ไป มีอุปสรรคอะไรในชีวิตอย่างน้อยคุณได้ทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกครับ
ไม่แน่นะ อุปสรรคนั้นมันอาจจะถูกเปิดอ่าให้คุณชนะไร้พ่าย
ค่ะ แพ้ไม่เป็น
เหมือนชื่อรุ่นนะ
เออ ผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมรู้จักกับมาดามมาเนี่ยมาดามจะพูดเสมอเลยว่าถ้าจะมาขอองค์พ่อต้องมาที่วัดพุทธไทยสวรรค์เพราะว่ามาดามมาขอหลายรอบแล้วก็ได้ในทุกๆรอบ
คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เหมือนกับว่าเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเดียได้สร้างพระพุทธรูปที่เป็นเอ่อพระพุทธรูปที่หน้าตักหนึ่งร้อยห้าสิบห้านิ้วเป็นพระบูชาพระประธานในโบสถ์
ครับ ครับ
อันนี้ชื่อว่าพระเจ้าอู่ทอง หลังจากนั้นก็ผ่านมา เราอ่ะก็ได้มีความชอบพระเครื่องอยู่แล้วแล้วเราก็ได้มาเก็บเหรียญเหนือดวงหลังจากนั้นเราก็เลยอยากจะมาวัดที่วัดพุทธไทยสวรรค์เพื่อจะมากราบพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วพอมาถึงเนี่ย เราก็ถึงได้มารู้ว่าที่เนี่ยมีอัฐิของพระเจ้าอู่ทองอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เดียรู้สึกว่าเหมือนท่านดลจิตดลใจให้มาอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มมาบ่อยๆ
อืม ครับ
เรามาอธิษฐานเรามาขอองค์พ่อจตุคามที่นี่แล้วเราสำเร็จ
ครับ อืม
ถ้าค้าขายเนี่ยก็ทำให้ยอดเราเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ว่าบางเรื่องอ่ะบางอย่างที่ไม่น่าเป็นไปได้อย่างเช่นว่า เหมือนว่าวันนั้นเราต้องไปทำธุรกิจต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เอาพี่เลี้ยงไปด้วย เอาพี่เลี้ยงไปด้วยแล้วทีเนี้ยพอเราเอาลูกไป ทีเนี้ยวันที่เราจะเช็คเอ่อตัวเคาน์เตอร์ที่เราจะบินออกอะ
ครับ
เช็คอินตั๋วอะ วีซ่าพี่เลี้ยงอะผิดเราก็แบบโอ๊ยถ้าพี่เลี้ยงไม่ไปเราตายแน่เลย
อืม ครับ
อ่ะสองอาทิตย์เนี่ยเราต้องตายแน่ๆหลังจากนั้นเราก็หยิบองค์พ่อขึ้นมาเลย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ แบบ เฉพาะหน้าเลยแล้วก็กระทันหันใช่เราหยิบมาเลยพ่อ
อาอันนี้เป็นความเชื่อเลยของเราเลยเนี่ย ว่าแบบอืม
ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องได้ไปนะไม่งั้นลูกแย่แน่เลยนะ
อืม
เรารอประมาณสิบห้านาทีเอ่อเคาน์เตอร์เช็คอินเดินมาบอกว่าไปได้ค่ะ
โอ้
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นบางเรื่องที่แบบว่าไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเรื่องแค่เฉพาะโชคลาภเงินทองอย่างเดียว
ครับ
องค์พ่อจตุคามอ่ะเคยมีความโด่งดังมาตั้งแต่ปีสามสิบกว่าๆแล้วที่เดียรู้ที่ดังและดังมากๆเลยแต่ตัวเดียเนี่ยเพิ่งมาสื่อกับท่านได้เป็นเทพที่มีความยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์มากๆก็ได้
ครับ ครับ ขออะไร
ก็ได้ไง
ก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่แหละจากความศรัทธาสู่ความเชื่อจากความเชื่อสู่ปาฏิหาริย์จากปาฏิหาริย์ก็คือเกิดความตั้งใจเลยต่อไปนี้อะไรที่เป็นงานบุญงานกุศลก็เลยอยากจะช่วยองค์พ่อด้วยเห็น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สองแสนเสียงป้อนจานให้กับมือสดๆเลยวันนี้ สองแสนเจ็ดมาดามเดียครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสั่งจองวัตถุมงคลเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะได้ร่วมกฐินใหญ่ที่
ใช่ค่ะ
ใช่
กำลังจะเกิดขึ้นอีกสามเดือน
ใช
อ่
ใช่
่
า
รุ่นไร้พ่ายแพ้ไม่เป็นเนี่ยค่ะที่วัดจะมี
ครับ
จะมีปล่อยให้บูชาเลย
ครับให้มาบูชาแล้วทุกคนเหมือนได้ร่วมบุญกฐินด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่มาดามไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยมาดามตั้งใจก็คือว่า
ไม่ได้สร้างใช่แค่
ไม่ได้เอาเงินเข้าพกเข้าห่อนะ
ใช่ค่ะ
ทำเสร็จแล้วก็คือยกไปในกองกฐินทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
เพื่อช่วยงานหลวงพ่อมาดามยังไม่ไม่ได้หยุดความคิดแค่นี้นะมาดามเชื่อว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราต้องสร้างความดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังมีความดีในใจที่คิดอยากทำอยู่เขาอยากทำโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่
เอออยากทำโรงพยาบาลเพื่อประโยชน์ให้กับชุมชน
สงสารคน
ครับ
ใช่ใช่
เนี่ยดูสิมีแต่ใจให้อย่างเดียวเลย
นะ
กฐินในครั้งนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมได้นะครับปิดตาพังพะกาฬ
รุ่นไร้พ่ายแพ้ไม่
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เป็น
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสินค้าเสริมฮวงจุ้ยดีๆนะครับผมนะโดยเฉพาะสินค้าฮวงจุ้ยของพี่ริวนะครับสามารถดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม